ครับผมสวัสดีครับ มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปปล่อยต่องวดนะครับผมของวันที่เจ็ดนะครับผม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ดนะครับผมของฮานอย ฮานอยกาชาดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี และสรุปผลของวันที่หกนะครับฮานอยวันที่หก มกราคมหกเจ็ดนะครับผม ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับที่เข้ามาชมช่องเลขนาคราชขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวยรวยรวยกันทุกคนครับผมมาดูผลกันเลยนะครับ วันที่หกมกราคมเลขเลขนาคราชนะครับผมทำคลิปฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดปกติ พิเศษ วี ไอ พี นะครับผมก็ เข้ารูดไปทั้งหมดเก้าครั้งนะครับผม เข้าตัวเจาะห้าครั้ง เด่นสองครั้งเด่นหุ้นตลอดทั้งวันนะครับเข้าที่ ฮานอยห้าฮานอยสองครั้งนะครับผมแตกสิบห้าเด้ง ดีไหมครับผม พอใจไหมครับถูกใจไหมครับ ถ้าพอใจถูกใจอย่าลืมบอกต่อๆไปด้วยครับ บอกเพื่อนบอกฝูงมีพี่มีน้องปรารถนาดีจะให้เขามีรายได้พิเศษประจำวัน กดติดตามช่องเลขนาคราชไว้เลยนะครับผมทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับช่องเลขนาคราช มาดูผลมาดูของวันที่เจ็ดมกราเลยครับผม วันที่เจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้ที่หกนะครับจับคู่ หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ด หกแปด เน้นที่หกห้าและหกเจ็ดครับ วางรูปที่สามจับคู่สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด เน้นที่สามหกและสามเจ็ดครับ วางรูปที่ศูนย์ จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เน้นไปที่ศูนย์สองและศูนย์เก้าครับผม วางรูปที่สามจับคู่สามสอง สามสี่ สามห้าและสามแปด เน้นที่สามสองและสามแปดครับ วางลูกที่หนึ่ง จับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า เน้นไปที่หนึ่งหกและหนึ่งเก้าครับ สำหรับเด่นหุ้นลูดได้ตลอดทั้งวันนะครับวางไว้ที่แปดกับเจ็ด ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับผม มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือขอให้เลขนาคราชเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ขอให้รวยๆกันทั่วหน้าครับผมสวัสดีครับ